ทีนี้เคยทำรวมหัวทำ
มาค่ะ
เขารวมหัวทำทั้งนั้นเลยนะไอ้พงไอ้พุทธไอ้ไทยลงไทยรัฐนะ
มาค่ะ มาค่ะ เด็ก5 เดือนนะคะ5 เดือน1 วันค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มจะคลานแล้วนะคะ น้องเริ่มจะคลานแล้วค่ะ มาค่ะ มาเอานมเร็วเร็วเร็ว มาเอานมแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ออโรร่าสู้สู้ออโรร่าสู้สู้ออโรร่าสู้สู้กราบกราบ
มาเอานมแล้วค่ะ มาเร็วค่ะ
กราบกราบไป
มาแล้วค่ะ ออโรร่าจ๋า โอ้โหเก่งจังเลย
ยังไม่หิวดิ
เก่งจังเลย ถ้าหิวไวกว่านี้อีกบึบบับบึบบับบึบบับมาเลยล่ะ
ยังไม่หิว ยังไม่หิวยังไม่ถ่าย เครื่องเชื่อมกับเครื่อง
<laughs> เอายัง <laughs> ยังไม่หิว